ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวประสบการณ์หลอนที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณทีครับ คุณทีเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วครับ สมัยเรียนมัธยมปลาย วันนั้นเป็นวันปัจฉิมนิเทศครั้งสุดท้าย เลิกงานปัจฉิมราวเที่ยงคืนครับ พวกผมก็ไปกินเหล้ากันต่อที่บ้านเพื่อนแถวพระรามหกโดยนั่งรถสามล้อไป ช่วงที่ผ่านโค้งพระรามหกผมมองไปแต่ไกลๆเลย เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นถนน แต่พอเข้าไปใกล้ครับ เขาก็หายไปดื้อๆเลย ผมตกใจมาก เลยบอกกับเพื่อนว่า เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นคนนอนตายว่ะ เพื่อนๆผมก็บอกบ้าเหรอมึง ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมก็ย้ำว่ามีดิ มีจริงๆแล้วอธิบายลักษณะให้เพื่อนฟังครับ เพื่อนๆมันก็ขำ ไม่มีใครเชื่อผมเลย ผ่านไปสองวันผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆ คือตื่นมาแล้วปวดส้นเท้ามากๆ ลามมาถึงข้อเท้าโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นอยู่หลายวันจนต้องไปหาหมอครับ และทำการเอ็กซเรย์ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย หมอเขาก็ลงความเห็นว่ากล้ามเนื้อผมอักเสบ ก็ให้ยามากินครับแต่ก็ไม่หาย จะปวดมากๆก็ตอนช่วงเช้า ต้องนั่งนวดกันเป็นชั่วโมงกว่าจะเดินได้ จนผ่านไปครึ่งปีอาการก็ไม่ดีขึ้น ตอนนั้นผมเอนทรานซ์ไม่ติด ก็เลยมาลงเรียนรามครับ และก็จะรอเอนทรานซ์ใหม่ และด้วยความที่ขาผมเป็นแบบนี้ มันมีปัญหามากกับการใช้ชีวิต ช่วงนั้นเวลาตื่นตอนเช้าผมนั่งร้องไห้เลยครับ คิดในใจว่าแค่อายุสิบแปดต้องมาปวดขาเดินไม่ได้เป็นครึ่งปีเลยเหรอ จะไปเรียนติวอะไรก็ไม่ได้ ครอบครัวก็เครียดไปด้วยครับ จนพ่อผมพาไปหาพระที่วัดแห่งหนึ่งแถวพระรามหกนั่นแหละ ตอนที่ไปถึงวัดครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มีผู้ชายห้าคนช่วยกันจับตัวไว้ ผู้หญิงร้องตะโกนว่า มึงจะทำอะไรกู ปล่อยกู ปล่อยกู พระท่านก็เอาน้ำมนต์สาดพร้อมกับพูดว่า มึงจะออกไม่ออก ตัวผู้หญิงก็ร้องมาเป็นเสียงผู้ชายว่าโอ๊ย แล้วก็นั่งลงไปกับพื้นครับ คือเหมือนในหนังเลย ตอนนั้นผมยังเด็ก เลยไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ แถมยังมองว่าพวกเขาแสดงกันอีกต่างหาก พอถึงคิวผม พระท่านก็มองมองบอกว่า มีของสกปรกในตัวนะ เอาน้ำมนต์ไปอาบ แค่นั้นเองครับ หลังจากที่ผมได้น้ำมนต์ไป อาการผมก็ดีขึ้นนะ แต่ดีแค่วันสองวันเอง เลยคิดว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพื่อนพ่อเลยแนะนำพราหมณ์ท่านหนึ่งที่รังสิต ผมจำไม่ได้แล้วว่าท่านชื่ออะไร ตอนที่ไปหาท่านครับ ท่านก็มองมองผมและบอกว่า เราน่ะไปทักของสกปรกมาสินะ แต่ตอนนี้มันถูกสะกดอยู่ วันดีคืนดีเดี๋ยวมันก็จะออกมาอีก ท่านเลยให้เข้าไปในวงสายสิญจน์ครับ โดยมีคนอื่นอีกสองคน รวมผมก็เป็นสามคนครับ แล้วท่านก็สวดสวดอะไรก็ไม่รู้ หลังจากสวดเสร็จครับ ท่านก็เรียกพี่คนแรกไปนั่งข้างหน้าท่าน ห่างกันไม่ถึงเมตร แล้วท่านก็เอาเทียนหักมาลนไฟ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ให้พี่คนแรกเอาเข้าปากเคี้ยว ในขณะที่เคี้ยวท่านก็สวด แล้วเอาด้ามมีดจิ้มไปที่ท้องครับ พอสักพักหนึ่ง พี่คนแรกเขาก็อ้วกคายออกมาเป็นเส้นผมก้อนเบ้อเริ่ม กลิ่นนี่เหม็นเน่ามากๆ ผมเห็นนี่ตกใจเลย พอถึงคนที่สองครับ ท่านก็ทำแบบเดิม หักเทียนลนไฟปั้นๆ ผมก็พยายามมองนะว่าท่านแอบเปลี่ยนลูกไหม หรือว่ายัดอะไรลงไปหรือเปล่า ปรากฏว่าผมมองไม่ทันครับ คนที่สองก็เอาเข้าปาก แล้วก็อ้วกออกมาเป็นเส้นด้ายก้อนใหญ่ ใหญ่กว่าลูกกลอนที่ท่านปั้นเสียอีก พอถึงคิวผมครับ ผมจ้องแบบไม่กระพริบตาเลย เพราะกลัวโดนตบยายัดของ แต่ด้วยระยะห่างเพียงแค่หนึ่งเมตร มองไม่พลาดแน่ๆ ปรากฏว่าไม่ได้ยัดอะไรมาแน่นอน และตอนที่ท่านเอาด้ามมีดจิ้มที่ท้องผมครับ ผมมีความรู้สึกอยากสำรอกออกมาถึงคอเลยครับ จากนั้นผมก็อ้วกออกมาเป็นผ้าสีแดง กว้างหนึ่งนิ้ว ยาวพอควรเลยล่ะครับ ผมยังงงจนถึงทุกวันนี้ครับ ว่ามันออกมาจากเทียนลูกกลมๆได้ยังไง หลังจากวันนั้นผมก็ยังเปลี่ยนหมอแผนปัจจุบันรักษาไปด้วย เพราะว่าต้องเร่งเวลาแล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมไม่มีเวลาไปติวสอบแน่ๆ แล้วอาการของผมก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น จนหายเป็นปกติภายในเวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้น สรุปแล้วที่ผมหายดีครับ อาจจะเพราะหมอเก่ารักษาไม่ถูกทาง หรือผมโดนของเข้าจริงๆก็เป็นไปได้ ทุกวันนี้ผมก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ครับ แต่คือผมหายดีแล้วแค่นั้นก็พอครับ แต่ทางที่ดีเนี่ย ถ้าเราเห็นอะไรแปลกๆตอนกลางคืน ก็ขอให้เงียบๆไว้ก่อนก็ดีครับ อาจจะเป็นลมเพลมพัด หรือว่าพวกคนเล่นของเขาปล่อยของลองวิชาก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากคุณทีครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณตังเมครับ คุณตังเมเล่าว่า เราอาศัยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อประมาณเจ็ดปีก่อน เรากับเพื่อนคนหนึ่งในหมู่บ้านจะชอบชวนกันไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแถวหมู่บ้าน หรือไปหมู่บ้านอื่นช่วงเวลาหลังเลิกเรียน บางครั้งก็ยังแอบพ่อแม่ขี่ออกไปเที่ยวตอนดึกๆก็มี เพราะช่วงนั้นวัยกำลังเกเร มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนเราคนนี้เนี่ยมันก็โทรมานัดว่าจะออกไปหาพี่สาวที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล พี่สาวเพิ่งคลอดลูก เลยจะไปดู ไปผูกแขนรับขวัญหลาน คือเป็นประเพณีคนบ้านนอกครับ ประมาณเกือบสองทุ่มพวกเราก็เดินทางออกจากหมู่บ้านกัน โดยเราเป็นคนขี่เพื่อนเป็นคนซ้อน หมู่บ้านของพี่สาวเพื่อนเราจะห่างไปประมาณห้ากิโลเมตร เราไปแบบไม่รีบ ค่อยๆขี่ จะบอกว่าเส้นทางสมัยนั้นเปลี่ยวมาก เป็นป่าสลับทุ่งนา นานๆจะเจอหมู่บ้านที ก็ขี่ไปคุยไปหัวเราะกันไปเรื่อย ตอนนั้นไม่ได้กลัวอะไรเลย จนสักพัก เรากวาดสายตามองไปตามไฟหน้ารถ ไปเห็นชายแก่กำลังเดินจากข้างทางมาบนถนน เห็นมาแต่ไกลเลย เพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นทุ่งนา เราขี่ไปใกล้จนจะถึงชายแก่คนนั้น สิ่งที่เห็นคือชายแก่คนนั้นล้มตัวลงกับพื้น แล้วคลานบนถนน ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับว่าตัวเองขี่รถช้ามาก ไปไม่ถึงตัวชายแก่คนนั้นสักที แล้วเราก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเราเริ่มเห็นว่าร่างกายของชายแก่คนนั้นเนี่ยมีแค่ครึ่งตัวบน และช่วงที่จะขี่ผ่านตัวชายแก่นั้น แบบว่าใกล้มากๆ เหมือนเขาพยายามจะเอื้อมมือมาจับขาเรา พร้อมกับพูดว่า ไปด้วย เสียงนั้นมันช่างหลอนมาก เรากับเพื่อนนี่กรี๊ดลั่นเลย ช่วงที่ขี่ผ่านชายแก่ มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งแล่นผ่านตัวชายแก่คนนั้นไปดื้อๆ และพอเราขี่พ้นไป และก็หันหลังกลับไปดูเนี่ย กลับไม่เห็นชายแก่คนนั้นแล้ว เราก็งงว่าตกลงที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยคืออะไร เราพูดกับเพื่อนว่า เมืองเมืองเมื่อกี้คนหรือเปล่าวะ เขาโดนรถชนหรือเปล่าวะ เราต้องไปช่วยเขาไหม เพื่อนมันก็รีบสวนกลับมาเลยว่า โอ้ย เชี่ยมึง เห็นขนาดนั้นมึงยังคิดว่าคนอีกเหรอ ถ้ามึงเลี้ยวกลับกูจะเขวี้ยงโทรศัพท์มึงทิ้งเดี๋ยวนี้เลย จากนั้นเราก็รีบขี่ไปจนถึงบ้านพี่สาวของเพื่อน ไปถึงพวกเราก็ต่างพากันวิ่งเข้าบ้านร้องไห้ตัวสั่น จนพี่สาวกับแม่เพื่อนถามว่าเป็นอะไร ไปทำอะไรมา เราบอกว่าโดนผีหลอก เขาก็นิ่งไปสักพัก ก่อนจะถามเราว่า พวกเธอขี่รถมาได้บีบแตรบอกศาลไหม เราก็คิดในใจว่าศาลอยู่ตรงไหนวะ ทำไมเราไม่เห็น เขาบอกว่า เจอกันมาหลายคนแล้ว เราก็ไม่ฟังอะไร นั่งร้องไห้อย่างเดียว ไม่กล้ากลับบ้าน ก็เลยโทรให้พี่ชายมารับ สักพักพี่ชายเราก็มาถึง เราก็เล่าให้พี่ชายฟังอีก แล้วก็ลาพี่สาวเพื่อนกับแม่เขาเสร็จสรรพ ถึงตอนกลับ พี่ชายเราบอกว่าให้นั่งกันเต็มๆเบาะนะ อย่าเหลือที่ว่าง เดี๋ยวจะมีอะไรมาซ้อนได้ ส่วนพี่ชายเราเขามากับเพื่อน ให้เพื่อนซ้อนท้ายมาด้วย ขากลับแล้วขี่ตามพี่ชาย ก็เห็นพี่ชายบีบแตรตรงที่ที่เราเห็นชายแก่คนนั้น เราก็ลองสังเกตดูข้างทาง เลยไประยะหนึ่ง มีศาลไม้เก่าๆ แต่มีต้นไม้รกบังหน้าศาลอยู่พอสมควร เราก็เลยบีบแตรตาม พอกลับถึงบ้าน แม่กับพี่ชายรุมบ่นเรายกใหญ่ สำนึกผิดแทบไม่ทัน เหตุการณ์นี้ทำเอาเราเข็ดไปอีกนาน เวลาเดินทางดึกๆจะไม่กล้าคุยกันจนลืมสังเกตศาลข้างทางอีกเลยล่ะ และนี่ก็คือประสบการณ์หลอนจากคุณตังเมครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณปีใหม่ครับ คุณปีใหม่เล่าว่า เมื่อก่อนครอบครัวเราย้ายบ้านบ่อยมากๆ แทบจะทุกๆสองปี เพราะว่าฐานะไม่ค่อยดีเลยต้องเช่าบ้านเขาอยู่ หมดสัญญาก็ย้าย ส่วนใหญ่จะเช่าแฟลต วนๆย้ายห้องอยู่แค่ในแฟลตเท่านั้น แต่เหตุการณ์ที่เจอเนี่ย คือเราย้ายไปเช่าอีกแฟลตหนึ่งข้างๆกัน เพราะช่วงนั้นแฟลตเดิมหมดสัญญา และหาห้องว่างไม่ได้ อีกแฟลตที่ว่าเนี่ยจะมีห้าชั้น มีบันไดทางขึ้นสองฝั่ง เราอยู่ชั้นห้าห้องกลางๆหน่อย ในห้องจะมีชั้นลอย และมีส่วนด้านหลังเอาไว้ทำอาหารหรือซักล้าง เราอยู่กับพ่อย่าและน้องชายสองคน ซึ่งก็เป็นลูกของอา โดยทั้งหมดจะนอนรวมกันที่ห้องโถงเลย ส่วนชั้นลอยจะเอาไว้เก็บของ คืนแรกๆที่มาอยู่ก็ไม่เจออะไรนะ แต่พอผ่านไปได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เจอ วันนั้นเราทะเลาะกับพ่อ ก็เลยงอนพ่อแล้วแยกไปนอนห่างๆ พ่อจะนอนหันปลายเท้าไปทางทีวี ส่วนเราจะนอนหันข้างให้ทีวี ในกลางดึกคืนนั้น เราก็นอนฟังเพลงไป แล้วเกิดอยากเห็นว่าพ่อทำอะไรอยู่ แต่ด้วยความที่งอนอยู่ กลัวเสียฟอร์ม เลยเอาหูฟังส่อง คือลักษณะหูฟังเนี่ยจะเป็นแบบเงาๆมองสะท้อนได้ คล้ายๆกระจก เราก็เห็นว่าพ่อนอนหลับอยู่ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แล้วทีนี้พอจะเอาหูฟังลง มันก็สะท้อนไปทางตู้เสื้อผ้าข้างทีวี เราสังเกตเห็นมีคนยืนอยู่ โดยมีผ้าสีแดงคลุมไว้ตั้งแต่หัวเลยแค่ช่วงเท้า คือตอนนั้นตกใจมาก บวกกับงงๆว่าเราเห็นอะไรอยู่ เราพยายามหันไปมองด้วยตาเปล่า ก็ไม่เห็นมี แต่พอมองสะท้อนหูฟังมันก็เห็น เรามองสลับกันอยู่หลายครั้งก็ยังเหมือนเดิม คือตอนนั้นรู้สึกงงมากกว่าที่จะกลัว ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ แล้วก็นอนหลับไป จนมาคืนถัดมา เราก็ตัดใจลองทำแบบเดิมอีก เพราะคิดว่าอาจจะตาฝาด แต่พอทำอีกเนี่ยก็ยังเห็นอีก คือเขายืนอยู่ที่เดิมเลย คลุมด้วยผ้าสีแดงเหมือนเดิม เราก็งงไปอีก คือมันแบบสงสัยนะ คราวนี้เราถือหูฟังจ้องไว้อย่างนั้นเลย ปรากฏว่า ผ้าสีแดงที่คลุมตัวเขาเนี่ย มันค่อยๆเลื่อนลง อารมณ์เหมือนในหนังผีมาก มันเลื่อนลงจนเห็นบริเวณแถวหน้าผาก ซึ่งก็พอเดาได้ว่าเป็นผู้ชาย ก่อนที่ผ้านั้นจะหลุดพรึบลงมากองที่พื้น ในตอนนั้นก็เห็นเป็นร่างชัดเจน เป็นร่างที่โชกเลือดยืนจ้องเราอยู่ เหมือนเขารู้ว่าเราเห็นเขา เรารีบเขวี้ยงหูฟังทิ้ง แล้วคลุมโปงทันที ตอนนั้นเลิกงงแล้ว เปลี่ยนเป็นกลัวแบบสุดขีดแทน หลังจากคืนนั้นเราก็มักจะฝันเรื่องเดิมๆติดต่อกัน ในความฝันเนี่ย จะมีเงาดำๆรูปร่างเป็นผู้ชาย มายืนอยู่ส่วนหลังบ้าน เห็นเป็นแค่เงา หน้าตาไม่เห็น เป็นแบบนี้หลายคืนติดๆกันเลย แล้วก็จะเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเราบ่อยมาก อย่างเช่นบางทีเรานอนดูทีวีอยู่คนเดียว เราเห็นย่าเราเดินเข้ามาในบ้าน และเดินดุ่มๆไปหลังบ้าน แล้วก็หายไปนานมาก เราก็เลยเดินไปดูว่าย่าทำอะไร ทำไมนานจัง แต่ปรากฏว่าหลังบ้านไม่มีใครเลย ตอนนั้นคือเรากลัวมาก ไม่เคยโดนหลอกติดต่อกันขนาดนี้ จนมาถึงช่วงที่เราแบบว่าจะไม่ทนอีกแล้ว คือเรานั่งเล่นคอมอยู่คนเดียว คอมจะอยู่ใกล้ๆกับส่วนหลังบ้านเลย แล้วลำโพงคอมเนี่ยมันพัง เราเลยกำลังจะใส่หูฟัง คือใส่ไปข้างหนึ่งแล้ว กำลังจะใส่อีกข้าง ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเรามาจากหลังบ้านว่า ไม้ ไม้ ดังแบบนี้สองรอบเลย เราก็ตกใจ เพราะหลังบ้านปิดไฟมืดหมดแล้ว และเราอยู่คนเดียวด้วย ใครจะมาเรียกเราได้ ตอนนั้นเรานี่ขนลุก กลัวจนร้องไห้เลย รีบโทรให้พ่อขึ้นบ้านเร็วๆ หลังจากนั้นเราก็ไม่กล้าที่อยู่บ้านคนเดียวอีกเลย จะอยู่ข้างล่างแฟลตรอทุกคนขึ้นบ้านพร้อมกัน หลังจากนั้นไม่นานครอบครัวเราก็ย้ายออกจากที่นั่น พอย้ายออกเราก็ไม่กลับไปเหยียบแฟลตนั้นอีกเลย จนมีน้องที่รู้จักคนหนึ่งอยู่แฟลตนั้น เราเลยถามน้องเรื่องนี้ไป น้องก็ไปถามแม่มาให้อีกที สรุปว่าที่แฟลตนั้นน่ะเคยมีคนตาย ถูกฆ่าปาดคอเลือดทะลักเต็มห้องไปหมด ตอนมาเก็บศพห่อผ้าขาวก็เอาไม่อยู่ ผ้าทั้งผืนนี่กลายเป็นสีเลือดแดงฉานไปหมด แต่เขาไม่ได้ตายที่ห้องเราอยู่นะ เป็นอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาห้องเรา หรือเพราะเขารับรู้ได้ว่าเราสัมผัสได้ถึงเขา อันนี้เราก็ไม่รู้นะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ